วันนี้ใครสวยเอ่ยฮะ วันนี้แม่อาบน้ำให้ บอกดิ บอก เอฟ ซี สิคะ วันนี้มาม่าอาบน้ำให้หนู อาบน้ำตัวหอมใช่ไหมคะหนูวันนี้หนูอาบน้ำตัวหอมใช่ไหมคะ หืม อะไรลูก นี่ก็อะไรก็ไม่รู้อยู่ตรงนี้อีกตัวนึงอะอยากคุยด้วยค่ะตัวนี้ก็อยากจะคุยด้วย ฮะ ตัวนี้ก็อยากจะคุยด้วยหนูอยากจะคุยด้วยอะไรกับมาม่า ฮะ พูดสิคะหนูอยากจะคุยอะไรกับมาม่า ฮะ ฮะหนูอยากจะคุยด้วยอะไร อ่ะคุย ฮะ หนูอยากจะคุยด้วยอะไร ฮะ มาม่าคุยแต่กับชูชิเหรอลูกหนูก็เลยอยากคุยด้วยเหรอครับฮะ อยากออกกล้องหนูอยากออกกล้องถ้าอยากออกกล้องก็อยากออกกล้องอ่ะอยากออกกล้องฮะหนูอยากออกกล้องฮะโอ้หนูอยากออกกล้อง ฮะอ่ะชูชิออกกล้องหน่อยได้ไหมล่ะให้ชูชิออกกล้องหน่อยได้ไหมชูชิถอดผ้าละ หืม อ่ะหนูอยากออกกล้องอ๋อมาอีกตัวนึงแล้วค่ะอันนี้ก็มาอีกตัวนึงแล้วค่ะนี่ก็อยากออกกล้องเหมือนกัน โอ้ยมีแต่คนอยากออกกล้อง โอ้มีแต่คนอยากเป็นดาราใช่ไหมเนี่ยฮะ นุ่นก็อยากออกกล้องเหมือนกันหืม อยากออกกล้อง นี่สุดหล่อค่ะ สุดหล่อของบ้านอันนี้สุดสวย